สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เจ็ดปีสุดฉี่ช้ำ สองราศีนี้พ้นเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อน คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องเปิดดวงสองราศีที่มีเกณฑ์ว่าดาวมฤตยูย้ายออกจากพวกท่าน ส่งผลให้พวกท่านได้หลุดพ้นเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อน ที่ได้ถาโถมดวงของท่านทั้งสองราศีมาถึงเจ็ดปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณส่งมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยค่ะ สำหรับในเรื่องของดวงดาวที่ย้ายเยอะมากในเดือนมีนาคมนี้ และที่ได้ย้ายออกไปแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์ก็คือ ดาวมฤตยูที่ย้ายออกไปแล้วส่งผลทำให้คนสองราศีในคลิปนี้ หลุดพ้นจากเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนแล้วนะคะ สำหรับสองราศีที่ดาวมฤตยูย้ายออกแล้วหลุดพ้นทุกข์อย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ ราศีแรกท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้ล่ะค่ะ เป็นเดือนที่ดวงดาวมันขยับขยายยืดเคลื่อนย้ายกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น จะมีข่าวดีอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับท่านก็คือ ดวงดาวแห่งความวุ่นวาย ซึ่งอยู่กับดวงของชาวราศีเมษมากว่า สอง เดือน ได้ย้ายออกไปในเดือนมีนาคมนี้ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนที่ผ่านไปแล้ว ถ้าหากชาวราศีเมษคิดและตั้งใจอะไรเอาไว้ หรือจะไปขอความช่วยเหลือใคร โอกาสที่จะได้รับข่าวดี ความสำเร็จที่ดี รออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะ การงานให้เน้นเบื้องหลังแล้วจะดีค่ะ พอเข้าเดือนมีนาคมปุ๊บนะคะ จะนิ่งเฉยรอเวลาไม่ได้ค่ะ ต้องรีบลุย เพราะว่าความราบรื่น เส้นทางต่างๆเหมือนจะเปิดกว้าง ให้ชาวราศีเมษลุยได้ แล้วก็ทำไปอย่างเต็มที่ได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าพอถึงช่วงปลายปลายเดือนปุ๊บนะคะ อาจจะเน้นเป็นลักษณะของงานที่เป็นแบบเบื้องหลังจะดี อะไรที่ไม่ต้องออกหน้าเยอะ คอย support อยู่ข้างหลัง คอยส่งข้อมูล หรือว่างานที่เป็นพวกแบบผลิตให้คนอื่น ทำให้คนอื่นเขา ก็จะส่งผลดีต่อชาวราศีเมษได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของสุขภาพมีโอกาสเจ็บป่วยนะคะ ช่วงนี้เป็นเดือนที่ดวงดาวเปลี่ยนเยอะ แล้วราศีเมษก็เดี๋ยวมฤตยูย้ายออก นู่นก็ย้ายไปย้ายมา คือมันออกจากดวงเราก็จริง เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับกำลังทิ้งทวนอยู่ ดังนั้นใครราศีเมษนะคะ เดือนมีนาคมนี้ให้ระวังไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ อุบัติเหตุ การขับรถเดินทาง อันนี้ต้องฝากเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักค่ะ จะดีขึ้นในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องรอกันถึงสิ้นเดือนเลยถึงจะเริ่มดีขึ้นค่ะ ดังนั้นใครที่มีคู่มีแฟนแล้ว ช่วงต้นเดือนระวังนิดนึง ในเรื่องของการมีปากเสียง ความขัดแย้งอะไรกัน แต่พอผ่านไปสู่ช่วงปลายเดือนมีนาคม ราศีเมษจะดวงดีขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอเข้าสู่เดือนถัดไปคือเดือนเมษายน อันนี้ถือว่าเป็นนาทีทองของชาวราศีเมษเลยค่ะ โอกาสแห่งความก้าวหน้า ชื่อเสียงต่างๆกำลังรอชาวราศีเมษอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีที่ได้พ้นทุกข์ที่ถาโถมมายาวนานกว่าเจ็ดปีแล้วนั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ การเงินจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ ชาวราศีตุลเหมือนกับเราเป็นทางผ่านของเงิน คือมาให้เห็นปุ๊บ แล้วสักพักหนึ่งก็จากไป แต่ว่าในเดือนมีนาคมนี้ ปัญหารายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาจะลดน้อยลง และชาวราศีตุลก็เป็นราศีที่มีโอกาสในการหาเงินหาทองได้มากยิ่งขึ้น หรือบางคนจะมาในลักษณะของเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการเงิน เช่น รายได้ประจำดีขึ้น สวัสดิการดีขึ้น โอกาสในการหาเงินช่องทางใหม่ๆที่ดีเข้ามามากยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีตุลเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องการงานมีความสบายใจมากขึ้นค่ะ ใช้ได้นะคะ เพราะว่าชาวราศีตุลเป็นราศีที่เจอกับความวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลงเรื่องวุ่นๆมาเดือนสองเดือนแล้ว แต่ว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ พอดวงดาวเปลี่ยนเยอะ กลับกลายเป็นการเปลี่ยนและส่งผลดีกับชาวราศีตุลก็คือ ทำให้งานมีความสบายใจมากขึ้น แต่ว่าอาจจะต้องไปรับผิดชอบ ต้องไปบุกเบิก ต้องไปทำอะไรใหม่ๆ แต่ในเรื่องของสิ่งที่มากวนใจเรา ปัญหาจุกจิกทั้งหลายในเดือนนี้จะลดน้อยลงนะคะ มาถึงเรื่องราวความรักค่ะ มีลุ้นเจอคู่ต่างชาติต่างถิ่น ถือว่าชาวราศีตุลนั้น ใครที่แบบเป็นแนวสายฝอ ชอบคู่ครองที่เป็นต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน ในเดือนมีนาคมนี้มีเข้ามาให้ลุ้น โอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ โอกาสจะได้สละโสด หรือคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ที่เคยมีปัญหาอะไรกันอยู่ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยคืนดีกัน ในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสองราศีที่เจ็ดปีนี้หลุดพ้นจากเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ